สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel แดงมิสทีนนะ วันนี้อยู่ช่วง Racing เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะเราก็มาเปิดคลิปกับเจ้า Yamaha T-Max ตัว Tech Max ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ไม่ได้ถ่ายคันนี้นานเพราะว่าเพิ่งไปเอากลับมานะครับ อย่างที่บอกว่ามุกเอารถไปจำนำนี่ไม่ใช่มุกนะ เรื่องจริงนะ ตอนนี้ก็ปลดหนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากที่เอาลูกชายไปจำนำเอาเงินไปซื้อ วี โฟร์ มานะครับ หลังจากได้ วี โฟร์ มาแล้วก็เก็บเงินฮะหนึ่งเดือนไปใช้หนี้ครับ เพื่อไปเอา T-Max กลับมา มีใครคิดถึง T-Max คันนี้กันบ้างฮะ คอมเมนต์หน่อยนะครับ ไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้ขายนะครับ แค่พาน้องไปพักผ่อนชั่วคราว <laughs> นะฮะ โอเค ผมก็ไม่สบายด้วยช่วงนี้ ไป เฮ้ย บอมบอม เอาจอ ซี จี ให้หน่อยในลิ้นชักอะเออ นานๆจะได้ขับทีต้องโชว์หน่อยเรามีจอ โอ้ย นี่ก็เพิ่งจะดีขึ้นนะครับ ไม่สบายก็นี่มาดูกัน จอ ซี จี ไม่ใช่หรอก เอาไว้ดูนี่ เอาไว้ดูกล้อง เอาไว้ดูกล้องมองหลังแทนกระจก เวลาขับรถจะได้แบบปลอดภัยขึ้นหน่อย ง่ายมากนะดูดิ แค่เอาจอมาแปะ แค่เอาจอมาแปะนี่มันก็เชื่อมต่อเองเลยอะทุกคน ขึ้นมาแล้วอันมา ใช้งานง่ายมาก ซี จี นี่ แนะนำเลย ถึงเขาจะไม่ใช่สปอนเซอร์เราก็ตามนะครับไปสตาร์ทเครื่องให้ฟัง มีใครคิดถึงเสียงนี้กันบ้าง ว้า เสียงที่คุ้นเคย ไม่ได้ยินมาเดือนหนึ่งเสียงนี้ คิดถึงจังเลย หลายๆคนก็กลัวว่าแบบว่าเออขายทิ้งไปแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยเสียดาย อยากให้ผมอยู่กับ T-Max นานๆนะครับ ซึ่งแน่นอนอ่ะคันนี้รอบนี้นะครับยาวไปยาวไป แต่งขนาดนี้แล้วขี้เกียจขายแล้วครับ นอกจากว่า จะมีตัวใหม่เป็นเจนสิบอย่างที่เคยบอกนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันนะครับ ยิ่งถ้าย้ายสามารถย้ายของแต่งจากคันนี้ไปได้ด้วยเนี่ย ยิ่งจะแบบดีเลยนะครับ อ่ะลืมบอกไปว่าวันนี้ ผมปรับ เรื่องของระบบเสียงใหม่ นะครับระบบเสียงระบบไมค์เปลี่ยนใหม่นะฮะ หวังว่าเสียงจะดีขึ้นแบบจบสักทีนะ คลิปนี้ก็ถือซะว่า เอาเจ้า T-Max มาให้ทุกคนหายคิดถึงกัน แล้วก็ ทดสอบนะครับ ทดสอบในส่วนของ ระบบเสียงไปในตัวเลยแล้วกันเนาะ ว่ากลับมาดีเหมือนเดิมหรือยังนะครับ เพราะว่ารอบนี้ผมเพิ่งไปรู้มา ผมเพิ่งไปรู้มาว่า ดี เจ ไอ เนี่ย มันก็มีตัวต่อไมค์เหมือน GoPro เช่นกัน นะครับ จำเป็นจะต้องใช้ตัวต่อไมค์ ในการเสียบ เพื่อ ต่อไมค์สายนะฮะเช่นกัน ก็เลยสั่งมาเรียบร้อยนะครับ สั่งตัวต่อไมค์มา ของแท้ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ ตัวไมค์สายก็ของ ดี เจ ไอ เช่นกัน นะครับเป็นไมค์ลาวเลียหนีบปกเสื้อนะครับ เผื่อใครอยากจะไปตำนะฮะ ตัวต่อไมค์ประมาณแปดร้อยกว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนตัวไมค์ก็พันพันสองมั้งนะครับสองอย่างก็ประมาณสองพัน ก็ลองดูซิว่าจะจบไหมนะครับในเรื่องของระบบเสียง ซึ่งมันก็คือเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้แหละครับ คิดว่าน่าจะโอเคหรือยังผมเองก็ ในขณะที่ถ่ายคลิปอยู่นี้ผมก็ไม่มี ผมก็ไม่ได้ยินหรอกว่าจะเป็นยังไง ฉะนั้นท่านผู้ชมทุกท่านนี่แหละนะครับจะได้ยินก่อนผม ถ้าเสียงมันโอเคแล้วอะไรแล้วนะครับก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ที่ผมยังห่วงอยู่คือเรื่องของความดังผมกลัวว่าเสียงพูดมันจะดังเกินไปหรือเปล่า วันนี้ผมก็เลยพยายามพูดในโทนเสียงที่แบบ ปกตินะครับไม่ได้ตะเบงเสียงมากไม่ได้ ไม่ได้เค้นเสียงเท่าไหร่ เพราะว่าเค้นไม่ไหว ป่วยอยู่นะครับ ล่าสุดป่วยหนักนะครับเข้าโรงพยาบาล ป่วยมาห้าวันวันนี้วันที่ห้าละ วันสองวันแรกนี่คือแบบไข้ขึ้นสูงปี๊ดเลยอุณหภูมิแบบสามสิบเก้าองศา ตัวร้อนจัดเลยนะครับตอนแรกนึกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ ที่ไหนได้พอไปหาหมอเขาบอกว่า ติดเชื้อแบคทีเรีย ในระบบทางเดินหายใจนะครับเขาก็มีการ ส่องคงส่องคอผมแล้วก็บอก ก็โชคดีฮะไม่ได้ไม่ได้ฉีดยาแล้วก็ ไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่ไม่งั้นน่าจะ นอนซมหนักกว่านี้ วันนี้เข้าวันที่ห้าก็ ไข้ลดลงเยอะแล้วครับรู้สึกว่าเออ เริ่มทำกิจกรรมอะไรได้บ้างละ แต่ว่ายังมีความแบบเจ็บคอ แล้วก็เสียง เสียงแบบ เสียงแหบๆหน่อยนะครับ เสียงเป็นเป็ดเลย คนก็จะตกใจคิดว่าผมเป็นโควิดอะไรเงี้ยจริงไม่ใช่นะ แล้วก็ไอครับ ยังเหลือไอบ้างอีกนิดหน่อยครับ แต่วันนี้แบบ ไม่ได้คือซื้อตัวต่อไมค์มาเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ ก็อยู่ในกล่องไม่ได้แกะใช้สักทีเราก็แบบ ร้อนวิชาเนาะได้ของมาแล้วเราก็อยากจะเอออยากเอามาลองมาทดสอบ แล้วก็เอาเจ้า T-Max กลับมาได้ประมาณแบบห้าวันละ ก็ยังไม่ได้ ถ่ายคลิปอะไรเลยก็เลยแบบเออ ไหนๆวันนี้ร่างกายพร้อมแล้วแล้วก็ไม่มีงานด้วยนะครับเพราะว่าลางานไว้ ก็เลยมาถ่ายเจ้า T-Max มาฝากทุกคนหน่อยดีกว่า เผื่อใครคิดถึงเจ้า T-Max แบบผมนะครับ มันเป็นบรรยากาศที่คิดถึงนะ เป็นบรรยากาศที่คิดถึงจริงๆความรู้สึกแบบขี่ชิวๆแบบนี้เสียงเครื่องยนต์เสียงท่อนุ่มๆแบบนี้นะฮะ ความสนุกที่เวลาเปิดคันเร่งเวลา มันเป็นอีกอีก feel หนึ่งกับรถ touring อ่ะ ไม่รถที่ขี่สนุกดีจริงนะ นี่ขนาดยังไม่ได้แบบล้าวลานอะไรเท่าไหร่นะ นี่คือโหมดยังเป็นโหมด T อยู่นะครับยังไม่ใช่โหมด S นะ นี่ขี่ดีเลย นี่ร่างกายไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะขอขี่แบบชิวๆไปก่อนนะทุกคนนะ โอ้โห ดึงสะใจดีจริงๆมันดึงหนักดึงแรงก็จริงนะแต่มัน smooth ทุกคนมันไม่ค่อยกระชาก ทำให้ตัวเราแบบไม่ค่อยจะ โยกไปโยกมาเท่าไหร่ แต่ถามว่าขึ้นดีไหมขึ้นดีอะ คือเอาไปฝากเขาไว้เดือนหนึ่งก็คือฝากจริงๆนะไม่ได้ขี่เลย เขาก็น่ารักนะเอารถไปฝากก็เขาก็ไม่ไม่ขี่รถเราเหมือนกันนะ เพราะผมจับเลขไมล์ไว้เหมือนกัน เขาก็ไม่ได้ยุ่งกับรถเราเลยจะจอดไว้ในห้องกระจกอย่างดีล้างให้พร้อม โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทำไมรอบมันขึ้นไม่สูงจัง ความเร็วร้อยยี่สิบเอ็ด แปลกๆนะนี่แปลกๆนะนี่ทำไมล้อฟาดเร็วจัง ไปดึงดีมาก นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ ที่ทุกคนเห็นอยู่ในจอตัวนี้คือกล้องหลังนะครับมันทำให้ผมแบบสามารถ ขับรถเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนอะไรเลี้ยวได้แบบมั่นใจขึ้นนะ ใครที่เป็นสายแบบชอบถอดกระจกก็ ลองพิจารณาดูนะครับ มีจอติดไว้ก็ดีกันนอกจากจะ ไว้ดูแผนที่ได้แล้วนะครับยังมีกล้องบันทึกแบบหน้าหลังเอาไว้ สำหรับใช้งานไม่ว่าคุณจะเอาไว้มองแทนกระจกหลังนะครับหรือคุณจะ เอาไว้เผื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามนะครับก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้ด้วยนะครับ เป็นคลิปหลักฐานวิดีโอ ใช้เป็นหลักฐานได้ด้วย โอ้ความรู้สึกที่คุ้นเคย นี่ขนาดยังไม่หายดีนะนี่ ทนไม่ไหวอยากขี่ โชคดีวันนี้แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ไม่งั้นเดี๋ยวไข้กลับมายุ่งเลย ไข้กลับมานี่ไม่ได้กลัวอะไรเลยครับกลัวเมียด่าครับ ก็เมียก็ต้องหยุดงานคอยเช็ดตัวดูแลหาข้าวหาปลาให้กินนะ พอมึงดีขึ้นหน่อยแล้วมึงมาขี่มอไซค์ตากแดดไข้ขึ้นมาอีกโดนเมียด่าแน่นอน โอ้ เครื่องบิน โอ้ยตำรวจ ตำรวจครับผมตำรวจครับ กระจกไม่ใส่ป้ายทะเบียนไม่มี แถมท่อดังอีกโอ้โหกูครบเลย รีบไปก่อน แต่พี่ตำรวจเขาดัก ชวดักกูไหมเนาะ ไฟแดงด้วยไม่เอาไม่เสี่ยงดีกว่าขอยูเทิร์น ไม่เสี่ยงแบบนี้ไม่ควรเสี่ยง จอดไฟแดงนี่เหมือนมอบตัวเลยนะ นี่คือ แบบอย่างที่ไม่ดีนะทุกคนอย่าอย่ามาทำตามนะครับ มีรถก็พยายามใส่อุปกรณ์ให้มันครบนะฮะ กระจงกระจก ป้ายทะเบียนนะครับ เสียงท่อก็พยายามอย่าไปให้มันดังอะไรมากมาย ผิดกฎหมายนะครับ อย่างที่ผมทำนี่คือตัวอย่างไม่ดีนะ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ โดนจับมาก็ห้ามเถียงครับ เพราะว่าเราสมัครใจทำผิดเอง อ่ะยังไงสิยังไงสิดึงดึง เฮ้ยยังไม่เติมน้ำมัน เอาละหาเรื่องละหาเรื่องละ วันก่อนขี่ ดูคติก็น้ำมันหมด คันนี้ยังมาหมดอีก เป็นเป็นคนที่แบบ มีโรคนิสัยประหลาดอะทุกคนคือเป็นคนชอบ ขี้เกียจเติมน้ำมันอะไม่รู้ทุกคนเป็นยังไง ขี้เกียจแวะขี้เกียจขี้เกียจเติมเว้ยมันเสียเวลาอะไรเงี้ย เป็นคนเคยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบแวะเติมน้ำมัน เป็นแบบความโรคจิตบ้าบอแท้ๆประเภทหนึ่ง นี่ไม่ได้ขี่โหมดทีเลยว่ะลองโหมดทีดูหน่อยดิ แต่ลองโหมดทีดูหน่อยเป็นไงบ้าง ลงสะพานดีกว่า อ่าไอ้โหมด S เออยังไม่ได้ลองโหมด S โหมด S ดูบ้างซิว่าเป็นอย่างไร หัวทางโล่งด้วย พร้อมนะสามสองหนึ่งไป อะไรวะ รอบหมดเร็วเลยกัน ใส่เม็ดเบาไปวะ ถ้าจะเอาปลายนี่ต้องไล่เม็ดใหม่อีก แต่จริงๆถ้าจะไล่เม็ดให้มันหนักขึ้นก็เสียดายรอบต้นไงชอบให้ต้นมันดึงๆแบบเนี้ย จริงๆเมื่อกี้ความเร็วร้อยเจ็ดห้านี่ก็ถือว่าโอเคแหละขับ ขับเล่นน่ะขับเล่นในเมืองเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ต้องการความเร็วอะไรสองร้อยกว่าอยู่แล้ว สองร้อยกว่าค่อยไปเอากับคันดูคติ ไอ้คันนั้นสองร้อยกว่าแบบสบายๆง่ายๆนิ่งๆเลยปลอดภัยด้วย เมื่อกี้ Tmax นี่ร้อยเจ็ดห้าหมดละตันละ หมดปอกแล้วนะเมื่อกี้ แต่ถือว่าขึ้นไวขึ้นไวมาก เอาไว้แบบเปิดเปิดเล่นไฟแดงในกรุงเทพพอละ เพราะโจทย์ตอนแรกผมก็ตั้งใจไว้เท่าแบบนี้แหละเท่านี้แหละ แต่มันขึ้นเร็ว คือมันแค่ร้อยเจ็ดห้าก็จริงมันขึ้นโคตรเร็ว แวะออกเลย แวะออก ขี่ไปก็ต้องสนุกเลย ปูดป๊าดเลย เปิดมาเปิดมาเปิดมาเลยตึงๆเลย ชอบชอบชอบ ไม่ได้ขี่นาน เดี๋ยวนี้ผมก็ จะไป นั่งกินข้าวกับไอ้เจ้าแบงค์เจ้าอัพนะครับ ที่ Yamaha Rider Club เกษตรนวมินทร์ แล้วก็อาจจะหาถ่ายคอนเทนต์อะไรเล่นๆขำๆหน่อย ไหนๆก็มาละ มันได้งานได้การบ้าง เนี่ยแวดดีจริงๆรถแวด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 เลย อนาจใจ บิดจนรอบสุดแล้วความเร็วแม่งร้อยเจ็ดห้าเอง ไม่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เปิดแบบ เปิดคือแบบทะยาน โอ้โหดูแม่งขึ้นเลย ชี้อาจจะบ้าไปแล้ว โอเคครับทุกคนฮะ ตอนนี้ผมก็ มาถึงที่ Yamaha Rider Club เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ มาถ่ายเจ้า T-Max นะครับ ให้หายคิดถึงกัน แล้วก็ ทดสอบระบบไมค์นะครับ ตัวใหม่ไปในตัวด้วยว่า เป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับผม อ่ะสำหรับเรื่องราวโดยประมาณวันนี้ก็ฝากไว้ที่แล้วกันฮะอยากจะให้ผมทำคลิปรีวิวอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้า Tmax คันนี้นะครับ ก็หรืออยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเจ้า Tmax นะฮะก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกัน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ผมเจ้า Tmax ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ